เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ปล่อยเองนะ จะปล่อยขึ้นแต่ว่าตัวนี้จะเอาข้างไว้เลยเดี๋ยวเพราะว่า ก่อนสีแก้ไขตัวนั้นเดี๋ยวมาปล่อยตัวนี้ก่อนนะครับปล่อยวาวจุฬาของไอ้ร่องก่อนตัวนี้นี่วาวตะไลอันนี้มึงสองหู้จุด บ่าวลุงอีสานมักมวน สวัสดีครับผมบ่าวลุงอีสานมักมวนครับผมมื้อนี้ผมกับไอ้ร่องจะมาเฮ็ดวาวมื้อนี้ล่มแห้งแต่ว่าล่มแห้งอีหลีได้มื้อนี้แห้งขนาดเลยจะมาปล่อยวาวให้เบิ่งนะครับก็เลยจะเฮ็ดวาวแปลกๆอีกให้เบิ่งนะมื้อนี้จะเฮ็ดเป็นวาว
ตะไล
ตะไล <laughs> วาวบังไฟกับพานไปแล้วสองบังบ่ขึ้นบ่อยู่
บ่ขึ้นบ่อยู่
นะครับแต่ว่ามื้อนี้จะเฮ็ดวาวตะไลอันนี้เป็นแม่มัน
ตะไล แม่น
ตัวนี้เป็นวาวบังไฟเรามาดัดแปลง
แม่น
เป็นแม่มันตะไลจะเฮ็ดแนวใดใส่หมองโค้งมันจะเป็นแนวใด
ไอ้ตะไลยังล่างอยู่เลย
โอ้ตะไลเป็นวงกลมตารางอยู่สิ
แม่นแน่เลย
โอเคจะมาเบิ่งน้ำกันในขณะตอนนี้ให้ลงเหลากงตะไลก่อนเฮ็ดกงตะไลแต่ว่าติดก่อนดีกว่าติดเราจะมามัดมันจะง่าย
คิดก่อน แม่นมันยังไง
โอเคเดี๋ยวให้ทีมงานติดไปเลยครับ ตอนนี้ทีมงานก็ได้ติดแม่มันแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้กงตะไลลงก็ได้เหลาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่จะใส่จังสี่มันบ่
แม่น
นี่ตะไล แต่ว่าขึ้นไปนี่มันสิบ่หมุนขึ้นตะไลได้เนาะขึ้นเท่านั้น <laughs> แต่ว่ามันสิขึ้นบ่เท่านั้นล่ะ ขึ้นแน่แต่ว่าจะอยู่บ่แต่ว่าก็เป็นการทดลองเนาะเขาบ่อยู่ก็อย่าว่ากันเพราะว่ามันบ่ค่อยแต่มีคนเคยเฮ็ด <laughs> เอ้าเดี๋ยวติดกงตะไลก่อนก็จะมามัดใส่นี่
มีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟหม่องเก่าเมื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน
ครับตอนนี้ไอ้ลงก็ได้เฮ็ดแล้วนะครับนี่อันนี้นี่วาวตะไลนะครับบ่ฮู้ว่าจะเป็นจังไดเพราะว่าบ่มีคนเคยเฮ็ดนี่มีฮอดควันอีกพร้อม <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่งแล้วกัน นะ แล้วก็จะปล่อยวาวทุกดวงนี่ให้เบิ่งนะครับนี่มีวาวจุฬาน้อยวาวแม่ลูก วาวอีหลุ่มแล้วก็จุฬาใหญ่นะครับ สำหรับวาวตัวนี้เป็นหางใบตาลอันนี้เอาแช่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำไว้ให้มันเหนียวบ่มันกรอบ นะบ่มันขาดง่ายนะครับแต่ว่าเสือกนี่อาจจะมีบ่ครบมีอยู่2ม้วน3ม้วนนะครับอาจจะปล่อยขึ้นไปแล้วเบิ่งภาพสวยๆจะเข้าแล้วก็เอาลงแล้วก็เอาไม้ขึ้นนะครับ โอเคพร้อมแล้วเขาก็ไปพอกันอยู่ทงเลยไป
ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มใหม่หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์
ครับตอนนี้ทีมงานก็ได้เอาวาล์วลงมาตรงหน้าเบิดแล้วเรียบร้อยนะครับจะปล่อยวาล์วจุฬาใหญ่ก่อนนะครับ วาล์วจุฬาใหญ่ตัวที่มันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะปล่อยวาล์วแม่ลูกตัวนั้นแล้วก็จะปล่อยตัวนี้ ตัว อันนั้นเอาไว้สุดท้ายตัววาล์วตะไลเอาไว้รุ่นสุดท้ายเพื่อมันจะแก้ไข มันจะเป็นยังไงนะ ลมแห้งนะครับมื้อนี้แบบ แห้งอาจจะบ่ได้เบิ่งภาพมุมสูงเด้อเพราะว่าบ่กล้าเอาโดรนขึ้น ย่านลมพัดโดรนตกนะครับก็จะได้เห็นภาพแบบ ธรรมดาธรรมดาจังหน่อย เนาะจังใดก็มาเบิ่งนำกันโอเคเดี๋ยวปล่อยวาล์วดวงนี้ก่อนครับ
มันดันมาอยู่แล้วดึงมาอยู่เดี๋ยวมันแห้งกันแล้วแต่คู่โคตรจับนู่นอยู่เลย
จับตั้งขึ้นเลยเดี๋ยวไอ้ปล่อยเองก็ได้ครับ ตัวเคยเล่นวาวบ่ เคยเล่นบ่
แต่มันใหญ่โพด
เคยเล่นอยู่แต่ว่าตอนบ่ทันได้เมียแม่นบ่
จะเอาอยู่ว่าละคนน่ะ
เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ปล่อยเองนะแต่ว่าอยู่นั่นล่ะตัวนี้ แต่ว่าคนน่ะสิดึงอยู่บ่ลมแห้งป่านนี้นะ เอ้าบ่ต้องได้แข่งสนุกเดี๋ยวแข่งสนุกก่อน แข่งสนุกก่อน เดี๋ยวเกือบตัวนี้เกือบลืมเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อันนี้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า โอ้ยเฮ้ย ไม่ก็มอดขึ้นพี่น้องมึงที่ล่ะ เนี่ย แสดงรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะครับนี่ตัวนี้ นะ ไปเรียนรอบสุดท้ายแล้วนี่ แต่ปีหน้าจึงซื้อไหมนะ จังได๋ก็ฝากเบิ่งฝากแชร์ให้คนเบิ่งคลิปได้หลายเด้อสิได้เงินไปซื้อว่าวให้เบิ่งใหม่ปีหน้า <laughs> ปีนี้ซื้อว่าวเบิดหมื่นกว่าเกือบ 20,000 <laughs> เอาละ ไป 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 ไปแล้ว โอ้เสียงสนุกโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ไปเสียงไปเสียง โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวก็อยู่นี่ดอกไล่ขึ้นไล่ขึ้นเดี๋ยวก็อยู่นี่ ไม่ได้บอก โอ้เสียงสนุกพี่น้อง เดี๋ยวก็ขึ้นไปยังสูงแล้วมันจะเสียนี่ ไปยังสูงเดี๋ยวมันจะสินิ่ง หามังผูกหามังผูก อย่าว่าบ่แห้งนะเว้ย เอามาไล่เสียงออกหมอ ไล่ออกเหวลงนี่ โอ้เสียง เดี๋ยวเงียบๆบ้างเงียบๆบ้างเดี๋ยวให้พี่น้องฟังเบิ่งเสียงสู้
ไปมาเถอะมา
โอ้สุดยอดเลย
เออมาสนิทหัวแล้ว
สุดยอด
ไป ไปมาไป โอ้ยบ่แม่นน่าเหรียญเด้อที่ว่าเหรียญเด้อ
เดี๋ยวจะขอลงเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
เออเอาไว้เข้ากันเด้อ
ก่อนจะเข้า
มาแต่ไหนเลย โอ้มันก็เยี่ยมเลยเหรอ
เรียบเลย
หลากเลยว่ะ ปีกินปีกินคู่กันเลย
ค่อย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  ค่อยค่อยดึง ไป ไป
โอ้ย อย่าดึงอย่าขาดกูเมื่อต่อไม่ขาดดีวะ ให้มันหามึงต่อไม่ขาดดีวะ
ไป
แต่ว่าผม
โอ้ขึ้นสั้นแห้งพี่น้อง ขึ้นสั้นแห้ง เดี๋ยวจะเข้ากับเสียเอาล่องกันเด้อจะเข้ากับเสียเอาล่องเพราะว่า
แห้งดีวะ
ย่านมันขาดลมมันแห้งย่านมันขาดไปตกใส่บ้านเขาเพราะว่าเสือกตัวนี้ของค่อนข้างน้อยเพราะว่าวาวจุฬาดวงนี่มัน2.50 เมตรใหญ่แห้งนะ
ว่าจะเล่าหน่อย
ก่อนเสียเอาล่องเดี๋ยวให้พี่น้องฟังเสียงสนุกแล้วก็เบิ่งวาวมันลอยอยู่ทั้งอากาศจัก 30-40 วิก่อนแล้วกันนะโอเค ไปเบิ่ง อ่ะเอาลงเลยแล้วกัน เอาคมลงเอาคมลงเอาสาวลงมันอาจบ่ได้เพราะว่าถุงมือข้างเดียว คมลงคมลง
เอาไปบ่นี่มันจริงก็จะลง ใช่แล้ว
บ่เห็นโกหก
จับเข้าเลยบ่
โอ้ก็เดี๋ยวครับแต่ว่ามันมักจึกว่าดวง
บ่ตัวนี้มันมาลงบ่นิ่งปานไหนตัวนี้
ตามมักจึก
เฮ้ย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 โอ้ย
หัวหักเลยว่ะ
มุนมองสภาพมองสภาพ โอ้ หักเลย หักเลยนะครับ โอ้ หักเลย นะ สำหรับปีนี้ว่าวดวงนี้ก็จะเรียนเป็นเทือสุดท้ายนะเพราะว่าสนุนี่ก็อันนี้ละครับหอดเจาะแล้วก็เป็นเทือสุดท้ายก็สิเอาใบหวายไว้เฮ็ดขั้นใหม่ เอาใบหวายไว้เฮ็ดขั้นใหม่ ครับดวงที่สองเดี๋ยวขอปล่อยแบบเบาๆก่อนแล้วกันเพราะว่าไอ้ล่องเมื่อยว่าสั่นนี่ <laughs> ดึงดวงแรกเกือบว่ามันดึงข้วยก็ดึงหัวกับว่าปาน <laughs> ขอเป็นปล่อยแบบเบาๆก่อนเราไปผูกไปก่อนแต่ตู้นี้ก็จังสิเป็นยังไงเพราะว่าลมมันแบบ
มันแห้ง
เกินแห้งขนาดเลยโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งเบาอีหลุ่มก่อนแล้วกันเนาะไปเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวให้ล่องปล่อยไป
เอา อะไรวะ หนึ่งสองปึ๊บ เออขึ้นกันเว้ยลงไปเว้ย ยัง กูไปทอดมันวะ ไอ้ลูกน้อยดึงแห้งเลยดึงแห้งเลย ต้มแห้งดีวะ มาดูหน่อยอะไรกันอยู่ละ ต้มดีอยู่นี่โอ้ยเนาะ โอ้ ดึงแห้งเสียว ดึงแห้งเสียว ไฟเสียบ ขาด้วยนี่ ไฟเสียบ
ครับตอนนี้ไอ้ล่องก็ได้ปล่อยเบาอีหลุ่มขึ้นไว้แล้วผมเห็นว่า ลอยอย่างสวยงามนะครับ ต่อไปก็สิปล่อยเบาตะไลเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะปล่อยแม่ลูกก่อนแม่ลูกนั่นคือมันอยู่อยู่แล้วปล่อยตะไลก่อนถ้าตะไลบ่อยู่ ก็จังสิแก้ไขที่หลังแล้วไปปล่อยเบาแม่ลูกปล่อยตัวนี้ก่อนเพื่อว่ามันจะได้รู้ว่ามันจะติดขัดหม่องใด
บ่ไกลดอกเอาสั้นๆก่อน
โอเคโอเคเอาสั้นๆก่อนเพราะว่าเพื่อมันจะเป็นยังไงถ้ามันจะอยู่มันก็อยู่เพราะว่าลมแห้งอยู่เอานะ เอา
เอา
3 2 1ไป ไปไปเฮ้ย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 ไปเลยเฮ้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 ยเกือบอยู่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  เกือบอยู่ เกือบอยู่ นิดเดียวโอเคเดี๋ยวแก้ไขแป๊บนึง มาเดี๋ยวตัวไหนเดี๋ยวไปปล่อยวาวแม่ลูกก่อนแล้วกันเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้แก้ไขก่อนนะครับเอาไว้แก้ไขก่อน ครับตอนนี้ก็ได้ย้ายหางออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ ก็จะปล่อยขึ้นแต่ว่าตัวนี้จะเอาค้างไว้เลยเดี๋ยวเพราะว่า ตัวนี้มันสิรับเสือกได้อยู่นะ เอาไป โอ้สนุกนะครับ ฟังเสียงสนุก โอ้ยลมแห้ง สวยงามนะครับ สวยงามมันนี่ผูกไว้เลย ผูกไว้เลย นะครับผม ลงไปผูกไว้เลย เดี๋ยวเงียบๆจักหน่อยเดี๋ยวสิพี่น้อง ย่ามไปผูกไว้แล้วให้ฟังเสียงสนุกจักหน่อยไป
ฮะ
ลมมันมาทีละบาทนะ
เออลมกระชาก
แบบลมมันกระชากแบบปืดปืดปืดแต่ละบาทมันก็เลยบ่นิ่งมันก็สิบ่ได้ยินเสียงสนุแบบนิ่งปานใด อ่ะโอเคเดี๋ยวตัดภาพขึ้นไปเทิงๆนะครับแต่ว่าบ่มีมุมโดรนเด้เพราะว่าลมมันแห้งบินโดรนบ่ได้โอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงสนุนำกันไป ก่อนสิแก้ไขตัวนั้นเดี๋ยวมาปล่อยตัวนี้ก่อนนะครับปล่อยวาวจุฬาของเอร่องก่อนตัวนี้ แต่ว่าลมแห้งของอ่อนหมู่ว่ามันจะรับไหวหรือบ่ไหวเสือกก็บ่มีเสือกนะใส่เสือกใหญ่ไปเลย บ่มีเสือกนะครับอัตคัดแห้งนะครับ เอาเลย เอาเลยจึงไล่เสือกเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เอา 3 2 1ไป เฮ้ย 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 เกือบใส่ตะกล้องตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวเป็นยังวะ เดี๋ยวแก้ไขไหมเดี๋ยวให้ลองแก้ไขไหมแล้วก็ปล่อยขึ้นให้เบิ่งไหมโอเคเดี๋ยวนะครับแก้ไขแล้วแต่ว่าอันนี้สนุมันขาดเนาะเอาออกไว้ มันจะบ่ทันเวลานะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน รอบนี้ เอา3 2 1ไป ไปไป เอาไปได้เว้ย เอา อยู่แล้วพี่น้องมานี่เฮ้ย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 ลมมันแห้งลมมันอาจจะแห้งมันก็เลยหมุน เอ้ย ลมมันพอดีมันก็อยู่นะ ลมมันพอดีมันก็อยู่นะ เนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะถือว่า กะบ่100%มันไหนเนาะเดี๋ยวมันจะคำ อันนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละเนาะ ลงแล้วพี่น้องลงแล้ว บ่อยากลงเว้ย เอ้าขึ้นอีกแล้วโอเค มาเบิ่งวาวตะไลแล้วกันนะตัวนี้มันจะจังไดก็สร้างมันแต่ว่าก็ขึ้นอีกแล้วเนาะ มันจะบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมันจะมืดอีกคือเก่าเนาะเหลือวาวตะไลสุดท้ายแก้ไข เสียวให้อยู่จนได้เพราะว่ามันเกือบอยู่แล้วเบิ่งหันนี่ มาตอนนี้แต่งแล้วเรียบร้อยนะครับนี่วาวตะไลอันนี้มองสองหูจุดควนออกมา <laughs> มาเบิ่ง ว่าจะอยู่บ่ถ้าบ่อยู่ก็แล้วนะครับคำแล้วนะครับ เอา 3 2 1ไป ไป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 เฮ้ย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 เซลบ่เฮ้ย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 ได้เว้ยเฮ้ยขึ้นเลยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่เฉยวู้ โอ้ยวู้ อยู่นะครับอยู่
อยู่เว้ยอยู่เว้ยไฟตะไลอยู่เว้ย
ยอด เอาหมวกก่อนเอาหมวกก่อนเอาหมวกก่อน สรุปแล้วสำเร็จนะครับ ว่าวบั้งไฟตะไลว้าวสุดยอด อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันจะค่ำแล้วเดี๋ยว พูดละว่าอยู่เดี๋ยวก็เอาลงเลยบาดนี้เก็บของ นะเพราะว่ามันหลายดวง นะ
นิ่งดีแค่เด้อนิ่งดีแค่ตะไลเว้ยตะไล
อ่ะ โอ้นิ่งดีแห้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง โอ้ตะไลเบิ้งเลยตะไลโอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ พูดละว่าอยู่บาดนี้ เอา
เดี๋ยวปีหน้าทำมาแก่ว่าวไฟไหม
ปีหน้าเดี๋ยวมาแก้ว่าวไฟใหม่นะครับ
แต่ไฟตะไลคือนั่นละ
ตะไลสำเร็จนะครับ
ไฟตะไลคือสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวก็สิกู้ลงได้บาทเด้อ เดี๋ยวสิกู้ลง
ว้าวว้าวว้าวโอ้แม่ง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 
เฮ้ยลงแห้งลงแห้งเลย เอาบริกู้ลงยากแต่จังไดก็อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันอยู่โดนแล้ว นะ โอเค นะครับขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว ผมกับทีมงานกันสิเลยกู้เสื้อกู้หยังเก็บเอาไปนะมันหลายตัว
เสียมือ
ค่ำพอดีนะครับ5 โมงกว่าแล้วโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ